My Dear Project ตอน
ลองพูด
ให้เสียงภาษาไทยโดย LoserStudio
<laughs> ตัวเองจะบ้าเหรอ
ไม่บ้าหรอกน่าเขารักตัวเองจริงๆนี่นา
ว้าย อย่าพูดต่อหน้าคนอื่นสิเขาเขินนะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่จ๊ะ
หืม อะไรเหรอ
เปล่า
หืม แต่คู่เมื่อกี้ก็น่ารักดีเนอะ คุยกันหวานมากเลยอะ
ก็จริงอะนะ แต่รู้สึกว่าถ้าพูดแบบนั้นกับเธอแล้ว มันคงรู้สึกขัดๆแน่ๆเลยอะ
อ้าว ทำไมอะ
ไม่รู้สิ ก็แค่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากันเฉยๆนะ
อืม
แต่จริงๆจะให้พูดแบบนั้นก็ได้อยู่หรอกนะ
จริงอะไหนลองพูดสิ
เออ ละ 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 ละ
พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว มันแปลกๆจริงๆด้วยอะ
ก็บอกแล้วว่ามันไม่เหมาะกับเธอหรอก
เอ้ย รักนะ
รักนะ เออ
เอ้ย